เอาเอาเอาดิ้นอยู่ครับปาดปาด
นั่นอ้ายมาแล้วพี่น้อง
เฮ้ยนะครับ
เห็นปลาลอยทั้งปลาซิวเขาทั้งปลาหางแดงเนาะ
แม่นครับผม
สวยๆเยอะๆอยู่จ้า หัววังท้ายวังแต่ว่าหลังนี้สิซ้ำหลังนั้นบ่
ระวังไขวังเนาะอู้ อู้อู้ ซ้ำบ่
อู
โอ้
ย้
ย
หลายคือกันที่อ้าย
หลายอุ้ยนั่นนั่น
อู้อู้อู้
นั่น นั่นนั่น
อู้
ปลากังหลายแห่งโอ้ย
อีหลีอ้ายปลากังอีหลีพูนพูนพูน
ว่างปลากังครับบัด
จ้า
สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเนาะจ้าที่เข้ามารับชมช่องแม่กิ๊กพาลุยจ้า
สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านครับผม
ทั้งที่อยู่ในประเทศและก็ต่างประเทศเนาะจ้า
ครับผม
วันนี้แม่กิ๊ก กับพ่อกิ๊กพาลงหอยหน่อยเนาะ
แม่นครับ
วันนี้พอกันวันที่ยี่สิบเจ็ด แม่นอยู่ว่า ยี่สิบเจ็ดบ่
ประมาณนั้นละ
<laughs> แล้วแม่กิ๊กเบิ่งกันด้วยพี่น้องแม่กิ๊กก็ลง ยี่สิบเจ็ดแม่นอยู่ค่ะยี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์ปีหกเจ็ดจ้า เมื่อกี้ก็พ่อกิ๊กพาลงหอยมาใส่ตุ่มเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่นครับ
พี่กัดหอยเฮาก็มาหอยหองทางน้องเม็กนี่ล่ะค่ะพี่น้อง
น้องเฮคือเก่าครับผม
ทางขึ้นทางภูหินด่างเนาะ
แม่นครับ
ก็บ่ฮู้ว่าเขาเอิ่นหอยหยังดอกจ้ะ
น้องเมกาขึ้นตำบลไหคาอำเภอปะติจังหวัดอุบลราชธานีคือเก่าครับผม
จ้ะตอนนี้ก็ใส่ไว้เรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้องใส่ห้องกระเหลี่ยงหัวแตกหัวแตนแต่ฮ้อนหลายพี่น้องมื้อนี้
แม่นครับ แม่นครับ
ก็รอลุ้นรอชมกันตอนยามแล้วเนาะจ้ะว่าสิได้สิมานบ่เนาะจ้ะ
ครับ
ตอนใส่ก็บ่ค่อยเห็นปลาดอกน้อยเนาะ
แม่นครับ
จักสิมีบ่มีมื้อนี้ก็รอลุ้นกันจ้ะพี่น้องไปจ้าไปลุ้นกันจ้า
ไปครับผมไปดูกันครับผม อ้าวได้เวลายามตุ่มแล้วครับผม
ลุ้นกันจ้ะพี่น้องว่าสิได้สิมานบ่เนาะจ้ะสิมีหยังให้เฮา
แม่น
ลุ้นกันมื้อนี้
ลุ้นกันเบิ่งครับมัน เพราะว่า มาใส่นี่ก็น้ำก็บ่ค่อยหลายปานใดดอกครับ น้ำก็อยากออกสี น้ำดำหน่อยจักหน่อยครับผม น้ำครึ้มครับมื้อนี้
ใบใหม่หล่นเนาะ
ใบไม้โลนลงหลายแล้วครับผม
หลังเล็กแหกหมาน
อ้าวหลังแหลกแห่งมานมึงครับผม
มีหยังเนาะ
โอ้นั่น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  ปลาได้เมื่อกี้
ปลาตัวละ
ปลา พวด
งามอยู่ตัวล่ะ
งามอยู่ครับนะ
อุ้ยมีหยังตกปอก
อืม งาใหม่
งามใหม่ปอกโมเมนปลาตัว
เออเอาเมื่อกี้ ใบเอ้ยคืออยู่ครับหลังแหลกแหกมานเนาะ
ค่ะ
มาหลังแหลกแหกมานครับผม
สมมติว่าเนี่ยบ่เห็นปลาเนาะ
เนาะ
จ้ะก็มีปลาอยู่ตัวละพี่น้อง
ปลาขาว ปลาซิวเขา
จ้ะ
เอ้างามๆด้วยครับ
ปลาหางแดง
เนาะ
จ้ะ
ปูตัวหนึ่งปลากางตัวหนึ่งเอ้า หลังต่อไปอีกครับ เอาหลังสองครับผม มันนี่น้ำจะขึ้นแน่ครับน้ำ
น้ำบ่ใส่แห้งปานใดจ้ะ
คือวะ
อุ้ย
อ้าวมีอยู่ตัวครับคุณ
มีจ้ะมีอยู่
โอ้หลายเติบอยู่ครับ
ปลาจ้า
ปลาขาวเนาะ
ปลาปลาปลา
ปลาซิวเขา
อุ้ย บ่จวดจาดแห้งก็พอได้พอได้อยู่หน่อยเนาะ
แม่นครับ
ตามนั้นจ้ะ
เก็บแต้มครับมื้อนี้ หลังละเล็กละน้อยไปครับ ก็บ่แน่ดอกครับอาจจะมีจวดจาดอยู่ก็เป็นไปได้ <laughs> หรืออาจจะบ่มี <laughs> เอาลุ้นนำกันไปครับผม
คะแนนบ่เห็นเนาะ นี่จังซี่จริงๆนี่ไอ้
บ่ หาครับได้ตีก็สิมีอยู่ดอกครับ
มีน้อยหนึ่ง
ตียุกยิกๆบ่
จ้ะ
เอาลุ้นเบิ่งครับเอาเอาคือยังเสียงดังอยู่
อู้
อ้าว
มาแล้ว
นั่นปลากังมีหลายตัวตัวครับนะ
คุณก้างคุณก้าง
โอ้เต้นลงเลงลงเลงเลยเนาะ
มีใส่หน่อยใส่ใหญ่จ้ะ
นะครับเอาเข้ามาเมื่อกี้
หลายตัว มีหลายไซส์เลยจ้ะ
นะครับอืม เอานี่กับ กุ้งนั่นตัวเมื่อกี้เห็นไหม อ๋อนั่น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 
โอ้โอ้ ไม่กี่เตาก็มี
มันคิดแต่ตรงนี้เนาะ
จ้ะ
ปลากังใส่ไงด้วยครับ
ตัวหนึ่งพันโอ้ปลาซิวโอ้ปลาขาว
อือฮึ
หางแดง
โอ้หลังนี้คือจังสีติ๊กติงเมื่อกี้
ตีบ่
ติงแล้วล่ะ
ปลากังวะจ๊ะ
ปลากังบ่ปลากังก็ดีแล้ว นั่น ยกเลย
มีเบิดเนาะวัตมีเนาะ
อุ้ยนั่นนั่นนั่น
อู้อู้อู้ อู
นั่นนั่น้ ปลากังหลายแห่งโอ้ย
อีหลีอ้ายปลากังอีหลีพุ่นพุ่นพุ่น
ว่างปลากังครับบาน
จ้ะ
เอามาไว้บานเป็นสิบ
เป็นสิบ จ้ะ ตรงว่าน้ำมิดๆเนาะ
อืม
น้ำน้อยๆมิดๆพี่เนาะ
เงียบๆครับผม
ปลากั้งอยู่จ้า ว้า
โอ้ยคุณครับเดือดร้ายครับปลากัง
นี่มันเบิดตัวนี้ ยังมาเบิดโอ้คุณกระเดือดติดอยู่นี่ อีกครั้งจ้า เบิ่งจ้ะพี่น้อง
เอารุ่นหลังนี่ครับผมตุ่มติงเล็กน้อย ถึงปานกลาง
ไปตรงหลายเนาะ ขาดหลายอยู่ตัวนี่ล้างหมูล้างหมูค่ะ อู้อู้
เอา
อุ้ยไอ้
โอ้ยปลากังอีกแล้วครับคุณ
ปลากั้งอีกแล้วจ้าเป็นสิบ
ยังมันถือว่าเมื่อกี้
เป็นสิบอีกคือเราละวะ
เอ้ย คุณครับผม
มีตัวหน่อยตัวใหญ่ จ้ะ
แบบหลาย
แต่ปลากั้งก็ยังดีเนาะ
ดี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  <laughs> น่าในปลากังก็สุดยอดแล้วครับ โอ้ท้อง
ท้องอ้วนแบบคัก
เพิ่นกินแบบได้เนาะท้องเฮ็ดอ่องป่องเลย เพิ่นเป็นดำๆเลยครับปลากัง
จ้ะ
น้ำเพิ่นออกสีดำเพิ่นก็ดำน้ำหนามไปครับ เป็นไงหลัง
ว่ามันมีความเคลื่อนไหวในตุ่มนะ
เคลื่อนไหวบ่
ไหว
ไหวอีหลีตัวละครับ
มันเป็นติงๆนะจ๊ะ หนามติงๆนะจ๊ะในตุ่ม
อืม ขันเคลื่อนไหวบ่หน่อยก็หลายละ
แต่ก็บ่ฮู้ว่ามีอิหยัง
บ่หลายก็หน่อยคือเก่าล่ะครับผมว่าแต่ ว่านั่นน่ะ นั่นน่ะนั่น
ว้าว อุ้ย ปลาซิวอ้ายหลังนี้
พูดครับผมปลากลางกับตัวใหญ่เนาะ
ปลาซิวปลากั้งจ้ะ ให้ล้างก่อนเด้อจ้ะอ้าย อันความอันนี้มันเกาะตุ่ม อืมอันนี้หลายอ้าย
งามหลายอยู่ครับบัด
หลายปลาเลยจ้ะ อ่านี่ปลาซิวขาวตัวหลาย ปลาซิวขาวกับปลากังบ่ได้มีแต่ปลากังนะมีปลาซิวขาวน้ำอยู่
อืม
แม่ใหญ่ๆก็มีจ้ะ ใบตองตัวนี้อืม
เป็นจังไดหลังนี่ กิ๊ก
ตีเลยอ้าย
ตีอยู่บ่
นี่จ้ะ
เอา
นี่จังตีตี
คันตีงนี่มีเปอร์เซ็นต์อีกคือเก่าล่ะเมื่อกี้
น้ำตีนะ
แม่นบ่
ตีไม่ตุกนั่นล่ะแต่ก็บ่รู้มีหยัง
นี่บ่
หลายอยู่
ฟ้าหลายอยู่ครับพุ่นโอ้ยทั้งแมงขี้เต่าเนาะ
จ้ะ
ตัวงามอยู่ครับ
อ๋อเทิงค้อนเลยเนาะ
นี่ครับแม่ครับ
ปลาซิวขาวกับปลาหางแดงจ้ะ
ปลาขาวหางแดง
แมงขี้เต่าแมงขี้เต่าหลายตัวเลย
เนาะ
จ้ะ
นี่ครับแมงขี้เต่าที่ตัวล้วน
เอาใส่บ่ถึงพื้นดินดอกจ้ะพี่น้อง ใส่ข้างหินไว้เลย เพิ่นมีหิน
เอานี่ครับหลังนี้ครับ
โอ้ ที่ฉันจริงๆเลยอ่ะมันจะตีบ่
ตีอยู่บ่ เอาถ้าตีก็ ลุ้นเบิ่งครับผม
มาคอยบ่มาเกาะอยู่หลังหมออุ้ยมาคอยจนมาเกาะ
<laughs> หอยจูบเนาะ
โอ
เอา
้
ตัวงามครับคุณ
ปลาซิวปลากั้ง
มันขาวๆเลย
จ้ะ ลงไป ทางนี้ปลาซิว
โอ้ใส่งามเลยครับ
จ้ะ
แต่ว่าคือจะอ่อนซ่อนปลากังนะครับ
กลางลายอยู่จ้ะ อันนี้ครบปลาปลากระเดือดก็มี
<laughs>
หัว โอ้ยก็แม่นน้อยโพดหูเพิ่นก็ได้ อืมปิดก่อน
อ้าวตัวนี้หลังนี่ครับ
ตีนี่จ้า
อ้าวคือตีแห้งอยู่ทางนี้
ตีนี่ตีนี่ อุ้ยอุ้ยไม่กิ๊กเห็น บักเป็ดขา
ไปขาบ่
แม่ เป็ดขาอยู่บ่ซาตีนแฮะ
ใช่ละ อุ้ยตัวใหญ่ตัวนะครับวาดหลังนี่
อู้ ทั้งปลาทั้งปูเลยจ้า อู้บักเป็ดขาตัวบักใหญ่เลยไอ้
จัด ให้เบิ่งนี่
อันนี้
เลยครับผม
จ้ะ
นี่ครับ
เห็นไอ้เป็ดขาบ่ไอ้
ไม่เห็น
มันไป
<laughs> โอ้หลังนี่ครับปูใหญ่อยู่หลังมุงใดบ่เนาะพี่น้อง เห็นไหมกิ๊กนั่นๆๆโอ้ยบ่ทันพี่น้องเอ้ย ตัวใหญ่เลยครับ
ไอ้กิ๊กบ่ไหว
อ้าวเบิ่งตัวอยู่ในมีบ่
โอ้ ยเสียดายดิ
อ้าวมีอยู่ครับนะ
นี่จ้ะ
ตัวงามอยู่ครับ
ตายก็มีเพราะว่าหม่องจม
ตายก็มี ตุ่มจมเนาะ
จ้ะ
อ้าวนี่ครับผม หลังมาหันบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งตอนเทเลยครับลืมถ่าย
พอกิ๊กแต่กดถ่ายอยู่จ้ะแต่มันถ่ายบ่ได้จ้ะ เพิ่นเพิ่นว่ามันเพิ่นถ่ายแล้วว่าแม่น ที่มีปูตัวนี้นี่เนาะ
ลืมกดถ่ายครับผมโอ้ เอานี่ครับผม
มีกุ้งนำเด้อ้าย
เนาะ
จ้ะ พอดีเขาใส่ไว้นำเนาะ
แม่นครับผม
ตรงนี้เป็นยังไงเนาะ
คือบ่หลัง
อู้ ต้องมาที่ละใส่บ่ถึง
สิเงียบๆเนาะหลังนี้เนาะ
ใส่บ่ถึงผืนเลย โอ้
โอ้
มีอยู่อันนี้อยู่ ตัวงามอยู่
ตัว ตัวงามอยู่เนาะ
จ้ะ ตัวงามอยู่จ้าแต่บ่หลาย ฮะ
ใส่ใหญ่อยู่หน่อยเนาะ
จ้ะ
แต่ก็บ่ถึงขั้นใหญ่แห้งนะครับ
กลาง
ปานกลาง
ๆจ้ะ หาหกตัว
ติงได้ไหมกิ๊ก
ดีไหมเนาะ
ติงติง
อากาศร้อนหอน
อุ้ยเอาแห้งครับมื้อนี้ เทิงเอาเทิงฮ้อน
จะมาไหมเนาะฝนน่ะพี่น้อง
โอ้นั่นน่ะ
อุ้ยอุ้ยว้า
ปาดปลากักใหญ่
อ้ายคือตัวใหญ่สองสอง
พูดนะครับ
ใหญ่ๆอ่ะสอง แล้วก็มีปลาซิวอีก
อืม
จ้ะแล้วพ่อตุ่มตีน
เออ
ใหญ่เลยอ่ะ
ใหญ่แห้ง
ใหญ่สองเลยจ้ะ กล้วยหัวกล้วยก้นเพิ่น
อืม เอาปาดแข็งแดงเลยเนาะ
แน่ จ้ะ ขึ้นเพลงแดง
อุ้ยตุ่มติง <laughs> แต่ตุ่มติงก็ดีใจแน่ครับ
เนาะ เห็นจุ่มตีนก็ดีใจเลยบ่
ใครก็ติม ใครก็ตุ่มเงียบครับผม
มันตุ่มติงดีกว่าตุ่มนี้เต้หน่อยเนาะ
แม่น นั่นนั่นหันเด้
นั่นปลากังหลายตัวอยู่จ้า
นั่นปลากังหลายตัวอยู่ครับ
นั่นหลายตัวอยู่ปลากัง
นี่ครับโอ้
ข้างล่างมันก็ใสอยู่เด้ ทั้งเพิ่งน้ำบ่ใสแต่ข้างล่างมันใสอยู่อ่ะ
โอ้ย
โอ้ยปลากังตัวนี้
นี่
ขึ้นเพลงแดง
กึ่งแพงอยู่เลยนะเพิ่น
แม่น กึ่งกามอยู่เลยได้ทำเป็นคนก็ได้ จ้ะ นี่โครงไก่หลุดเลย จังได้ลังนี่ไอ้
จังหวะบางเนี่ยมาคือจังตีงอยู่บัดนี้คือเงียบๆ
เห็นคนมาเตียงว่าแต่ว่าตุ่มขาจงปงเลย โอ้โอ้
อุ้ยอุ้ย
โอ้โอ้
ปาด
นี่ยังนี่คุณกั้งกับคุณกระเดือดหันตะเมตะลุ่นบิ๊กปิ๊กจ้ะ
เต้นแห้งเนาะปลากระเดือกับปลากังเนาะ
จ้ะ นั่งนี่หน่อย
ปลากระเดือ เพิ่นออกตัวดำๆมาหนึ่งเนาะเป็นน้ำหนาม <laughs> ปลากังกับตัวดำๆ
ของของหวยก็แน่นี่ล่ะบ่คือของน้องเลย
เนาะ
ของหวยจะดำๆของน้องจะ เหลืองๆจ้ะ
ปลากระเดือ
แต่ปกติออกงามไปอีกแบบเลยออกจะออกหมองพุ่น เห็นฝาลอยได้
ปลาลอยบ่
เห็นฝาลอย
อ้าวถ้าปลาลอยก็ มีโอกาสว่ามันจะมี
หัวจริงมีหน่อยมีหลายไปไหน
<laughs> เนาะ
เอาใหม่เอาก่อน
เอาเอาเอาดิ้นอยู่ครับปัดปัด
นั่นอ้ายมาแล้ว มาแล้ว
โอ้ ยแบบหลายครับตัวนี้ คุณครับผม
เฮ้ยพี่น้อง
โอ้ยคุณนะครับ
เห็นปลาลอยทั้งปลาซิวเขาทั้งปลาหางแดงเนาะ
แม่นครับผม
สวยๆเยอะๆอยู่จ้า โตนๆอยู่จ้า
โอ้เนาะ
จ้ะ
ครับ ผมโตได้หลังนี่
นึกว่าสิบ่มีโอนโตนเนาะ
แม่นครับ
มีอยู่เนาะจ้ะ
อืม
มีโอนโตนอยู่จ้า จะบ่มีปลานี่โอนโตน
คุณครับโอ้ย ไม่ออกแล้วมันสิ เทเลยโอ้ย ครับผม
ล้างนี่แบบมกก็อิ่มเลยจ้ะ กินบ่เบิดผลละ <laughs> มีกุ้งก็มีน้อยเนาะ
หลายเติบไป แม่นครับ เข้ากับที่ใส่ถิ่มไว้ครับผม
ลองเบิ่งเนาะ
ลองมือครับประเทศไม่กุ้ง
เทื่อมีกุ้งเขาเนาะ
แม่นครับใส่ถิ่มไว้ลื่นพุ่นละครับเป็นสิมายาม
เห็นปลา
เห็นปลากันบ่
เห็น
ว้ายแต่เห็นปลาก็แสดงว่ามี
มันกินกับตัวนี้ ว่างเดียวกันค่ะหัวว่างไทยว่าง
<laughs> โอ้วังเดียวกันครับแต่ใส่หัวสนครับผม
หัวว่างไทยว่างแต่ว่าหลังนี้สิซ้ำหลังนั้นบ่
หัววังไถวังเนาะอู้ ซ้ำบ่
อู
โอ้้ย
ย หลายคือกันได้อ่านหลายคือกัน
หลายคือกันครับผมพุ่น
พุ่น
พุ่นแบบหลายครับผม
หลังนี้มีปลาเนาะ
แม่นครับ
จ้ะ อืม น้อยกว่าหลังนั้นนิดนึง
เอ้ย
บ่หลายเท่าหลังมาหันปานใดเนาะแต่ก็
แมวตัวงามครับผม
ถือว่าหลายอยู่จ้ะ อุ้ยกุ้งก็มี
แสดงว่ามีกุ้งพอดีใส่ไว้มื้ออื่นยามเนาะ
จ้ะ จ้ะ
อุ้ยมีกุ้งหลายตัวอยู่เด้เมื่อกี้
พุ่นน่ะกุ้งหลายนี่ กุ้งเขาหลายอยู่จ้ะ เอาปิดก่อนเต้น
ไหน
โอ้คือมีดแท้ละอ้าย
มีดบ่
มีด
อ่าถ้ามีดนี่ก็ไปตามมีดแล้ว
หลุนเบิ้งหลุนเบิ้งจ้ะ
ลุ้นเบิ่งครับบ่เทื่อเพิ่นน้ำนิ่งไหลลึก
มิดอึ อุ้ย
อุ้ย
เพิ่นนอน เพิ่นนอนจ้าเพิ่นบ่ตื่น
พูดนะครับปลากั้งใหญ่ครับผมพูดอะ นวงนางนวงนางเลยครับ
มีคิดว่าอยู่ มิดแท้บ่มิดตัวนี้ เอ้ย เพิ่นบ่ดิ้นซื่อๆเนาะ
เนาะเพิ่นนิ่ง
เพิ่นนอนเพิ่นนอน
อู้เพิ่นนอนตัวใหญ่แฮง
หายเพิ่นนอนปักหลายตัวนึง
มีแต่ปลากั้งครับ
คุณกั้งอ้อยต้อย
สายโดด <laughs> โอ้แน่นดีเนาะ
นี่จ้ะ ผูกเนี่ยอายละผูก
เพื่อความชัวร์
อายละผูกเนี่ย
นะครับโอ้งามคูอีกเลย
หลายตัวอยู่จ้ะ จ้ะ น่าน
น่า
ร้อยไปแล้ว
เอาแม่เอาแม่มากิเอาแม่เอาแม่คุบคุบคุบ นั่นอ่า เอาเอาเอา
นั่น เอา
เอาตกน้ำเรียบร้อย
ตกน้ำตายแล้วบ้านนี้
<laughs> ปล่อยเพิ่น <laughs> เพิ่นจังได
มันมันตีกันได้หลาย
ตีอยู่บ่
อือ ตกน้ำ
น้ำใสอยู่เนาะเนาะ
น้ำใสอยู่จ้ะ ตีเลยอ่ะ
ตีบ่เอาตี
โอ้ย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  นั่น
หลายเติบอยู่ครับ
หลายอยู่จ้ะหลายอยู่ ปลาซิวเขาจ้ะมีตัวเมื่อ เอาไม่คิดอยู่น้ำเครื่องนึงก็ได้
แต่ระวังสายโดด
เพิ่นนอนอยู่จ้ะตอนนี้
เพิ่นง่วงเนาะบรรยากาศครึ้มครับผม
จ้ะมีแต่ปลาซิวเขาไอ้ตัวเดียว
เนาะตัวงามๆเลยเนาะ
จ้ะโอ้มีปลากังอยู่ตัวนึง
ปนกันมาเล็กน้อย
ขี้กระสิจอบปิด ยันเพิ่นตื่น มันก็ติดดีแท้นะ
โอ้หลังนี่เป็นยังไงเนาะคือตรงติ่งๆอยู่
แม่งอันนี้ว่าจ้ะ
แม่งอันนั้นบ่แม่งยังอยู่ในน้ำนั่นบ่
จังว่า
เฮ็ดให้ตุ่มติง
เอาขึ้นเบื้องแล้วจ้ะ ฮึฮึฮึ
โอ้
นี่จ้านี่คุณกังอยู่
มีปลากังอยู่เนาะผม หลายตัวอยู่ครับผม
หลายตัว หลายตัวหลายตัว หลายตัวอยู่จ้ะคุณกั้ง
อืมเดี๋ยวลายเติบเลยเด้อครับ
กายเครื่องกะติก็ได้อะ
กายเครื่องติ๊กเลยเนาะ
แม่นจ้ะ
บ่มีน้ำแข็งเลยครับมีแต่ปลาล้วนๆครับนี่ผม
ปลาล้วนๆปลาหักกล้วยก็มีเอาหั่น
นี่ครับ
มันตายเลยล่ะ
เห็นอยู่บ่
มันอยู่แต่ว่าจะมีหลายไม่หลายบ่ฮู้
โอ้ ลอยอยู่ครับ
เพราะว่าเฮาใส่จมเนาะหลังนี้เนาะ
ใส่จมครับ
แต่กระจมบ่แห้งจ้ะ น้ำเพิ่นก็ใสอยู่จ้ะ อู้อู้ โอ้สมเห็นปลาอยู่จ้า
ครับหลายเติบครับผม
ปลาซิวปลากั้งจ้าปูด้วย ได้ใหญ่
อุ้ยปลาอย่างตัวตัวสีเหลืองๆเขียวๆโอ้ซิวเขา
ปลาซิวข้าว ลูกเพิ่น
อ่าดู
จ้ะ
ตั้งไว้นี่นะกิ๊ก
น้ำติ้งข้างนอกไว้
<laughs> น้ำที่ข้างนอกวะเอาคือจังเดืองดังอยู่เนี่ย
เห็นปะ
มันมีปลากังบ่เนาะปลานี่
อุ้ย
นั่นๆๆอุ้ยอุ้ย
ปาดปาด มาแล้วมาแล้วสองตัวใหญ่ๆเลย
สองตัวบักใหญ่ๆครับ พูดยังงางงางเด้อเนาะ
งามทั้งสองซ้ำกันเลยทั้งสองตัวเลย
งองามคูอีกแล้วครับผม
จ้ะ ตอนมาใส่เขาเห็นเพลนลงเนาะ
แม่นครับ
จ้า ตัวใหญ่ๆทั้งสองตัวเลย
เนาะ อาดตรงไหนครับเนี่ย
จ้ะ
โอ้ยงามคูอีกแล้ว
ปลาช่อนภูปลาช่อนก้างปลาช่อนภูจ้ะ อุ้ยท้อง เรียบไงเลยท้องเพิ่น
อ่า งามเลย
จ้ะ
อยู่นี่อยู่ในเนี่ยจักหน่อยครับ
วางดีก่อนละ หมุนมาแบบกีด หลังนี่เขากีดหมุนมาใส่พี่น้อง จักมีหยังบ่
นี่บ่ไม่คิก
ฮะฮะฮะ
เป็นจังไหนไม่คิกเอ้ยเปิด
โอ้ คุ้มค่าหมุนเขามาใส่ตัวละไอ
นี่แต่ปลาซิวเขาตัวงาม
มีอยู่จ้ะ
ปลาขาว
เดี๋ยวเขา จ้ะ
นะครับผม มาเลยไม่คิก
จ้ะ
อืมสวยงามอยู่เด้อครับ
พอได้เทอยู่เนาะ
แม่นครับ
กุ้งก็มีตัวละไอ
กุ้งตัวงามอยู่
กุ้งฝอย
โอ้
กุ้งฝอยก่อยจ้ะ นี่บ่อ้ายลัง
เห็นตีงอยู่ดิ เอาเบิ่งครับผม มีกุ้งเต้นของน้ำครับ
กุ้งบ่อ้าย
อุ้ยปลากังก็ย้อนเพิ่นตีง
ปลากั้งปลากั้งตัวใหญ่
ปลากังใหญ่นะครับ เอามื้อนี้หมานปลากังหลายเติบอยู่ครับ
นี่จ้ะ คุณน่ะปลากั้งสองอันงามแฮง
สองตัวนี่บ่
จ้ะ
สองอันนี่
สองอัน สอง
ปลากังสองตัวสามตัวนี้งามๆหลายตัวอยู่ได้งาม
โอ้ยหลายอยู่ได้อ้าย ใส่สวยๆหลายอยู่จ้าวันนี้
เอาเดินทางมาฮอดหลังสุดท้ายแล้วครับผม รุ่นหลังสุดท้ายนำกันครับผม ติงบ่น้อบัดนี้คือเม็ดแท้ติงบ่แม่กิ๊ก
อีกน้อยหนึ่ง
<laughs> ติงหน่อยหนึ่งบ่
น่าจะเป็นคุณกั้ง
เออ ปลากังบ่จักเนาะ
จ้ะ แต่ว่าหลังสุดท้ายในน้ำก็ใสดีอยู่เนาะ
น้ำใสดีครับ โอ้งามอยู่ครับ
โอ้ มีอยู่อ้ายมีอยู่
หมานอยู่เนาะหลังสุดท้าย
จ้าปลาซิวเขานึกว่าคุณกั้งบ่แม่น
<laughs>
งามอยู่จ้ะ ซิวเขาอ้าย เป็นติงนึกว่าเป็นคุณกลางติง <laughs> เป็นคุณข้าวติงจ้ะ
โอ้มื้อนี้หมานปลากังสุดยอดอยู่ครับปลาซิวเขาก็หลาย
หลาย จ้ะ
ถือว่าหมานเกือบไกลเครื่องติ๊กเด้อครับ
เกือบเต็มเนาะ
เกือบครับ
เกือบค่ะบ่ค่าเกือบเต็มแม่นบ่
<laughs> แต่บ่ค่าเกือบเต็มครับ
<laughs> ถ้าบ่ค่าเกือบนี่เต็มติ๊กพี่น้อง อันนี้ได้แค่เกือบค่ะพี่น้อง
นี่ครับผม นี่ครับสรุปผลงานกันเลยครับผม
จ้ะ
นี่แหละครับการหาอยู่หากินแม่กิ๊กครับก็พอกิ๊ก
สรุปอยู่กับนี้เลยเนาะ
แม่นครับผม
<laughs> เอ้ย
นะครับ
ผลงานมื้อนี้วันที่ยี่สิบเจ็ดค่ะ กุมภาพันธ์ปีหกเจ็ดเมื่อกี้ก็พอกิ๊กพาลงมาใส่หม่งหม่งป่าเนาะ
แม่นครับ
ใส่ยามกลับบ้านเลยเด้อจ้ะ ก็ถือว่าผลงานหมานสุดยอดจ้ะพี่น้องทั้งปลากังปลาซิ่วเขาปลาขาวหางแดงจ้ะ
แม่น
ปลากระเดิดก็มีจ้ะกุ้งก็มีจ้ะ
ไก่เครื่องติ๊กเนาะ
จ้ะกระปู กระปูขนได้ตัวหนึ่งจ้ะพี่น้องอยู่ข้างล่างพุ่นละจ้ะ จ้าพี่น้อง สำหรับคลิปมื้อนี้นะจ๊ะแม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ขอฝากไว้นำอีกคลิปหนึ่งเด้อจ้าถ้าชื่นชอบวิดีโอจังไดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งนำเนาะจ้ะ เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องแม่กิ๊กพาลุยจ้า แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามทุกการติชมทุกกำลังแรงใจคือเก่าล่ะจ้า ขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเนาะจ้าที่คอมเมนต์ดีๆเข้ามาให้กำลังใจแม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กจ้า สำหรับคลิปมื้อนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ฝากไว้เพียงซ้ำนี้ละจ้า เอาไว้พอกันไม่เมื่อนะว่าแม่กิ๊กสิพาไปหาหยังพิกัดใดเนาะจ้ะ นี่แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ขอตัวลากลับบ้านก่อนเด้อจ้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับผมสวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านครับผมขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามทุกการที่ชมทุกกำลังแรงใจคือเก่าครับผม ขอบพระคุณหลายๆครับผมที่เข้ามารับชมช่องแม่กิ๊กพาลุยครับผมขอบคุณครับผมกลับบ้านพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม